พี่แป้งจ๋าอย่างช่วงหลังๆมาหลายๆคนก็เห็นแบบ สามีพี่แป้งเนาะเหมือนแบบเห็นบ่อยขึ้นเป็นภาพนิ่ง
บ่อยขึ้น
เริ่มเป็นภาพนิ่งแล้วหลังก่อนนั้นจะเป็นภาพเคลื่อนไหวหรืออี
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ช่วงนี้ได้เปิด
เอ
โมจิ
อ
คือเราทำอะไรด้วยกันค่อนข้างเยอะ อย่างเช่นแบบไปเที่ยวหรือมีแก๊งเพื่อนกินข้าวบางทีเราก็รู้สึกว่าเราอยากลงกับเพื่อนแต่เขาก็อยู่ในรูปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบเอ๊ะเราจะถ่ายแยกโดยไม่มีเขาอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบเออช่างมันเถอะมีลูกด้วยกันแล้วก็ช่างมันเถอะ
ค่ะ อ่า เออเขา
เราโอเคขึ้นไหมเพราะพอเราเปิด
ชินเรียง
คนก็แบบแบบไม่ได้ไปตามจี้ตามจุดเหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆก็สบายๆขึ้นค่ะ
แต่เขาโอเคใช่ไหมครับพี่แป้งกับการ
เออ
เขาโอเคค่ะ
ที่ เออ
เขาก็ชอบเป็นพ่อหมีแต่ว่าตอนนี้เขาก็ชอบที่จะ อยู่หน้ากล้องบ้างแล้ว <laughs>
เออเออเห็นเหมือนแบบถ่ายรูปเป็นแฝดสามชุดเดียวกันอะไรอย่างงี้
คือ คือแบรนด์ทางแบรนด์เขาให้มาแล้วเราก็เห็นว่ามันน่ารักแล้วเราก็พกไปพอดีแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยอยากจะถ่ายรูปใส่เสื้อผ้าเหมือนกันเวลาเห็นคนทำอะไรแบบนี้เราก็จะแบบอีแต่คือแบบตอนนี้เราแบบ
ค่ะ ทำเอง
ทุกวันนี้ทำเองตั้งแต่มีลูกอะไรก็เปลี่ยนไป
อ่า
<laughs> จริงๆเขาก็น่ารักอยู่แล้ว <laughs> ก็เลยแบบก็ขอให้เสมอต้นเสมอปลายต่อไป
หลงลูกขนาดไหนครับ
แป้งหรือสามีคะ
คู่แล้ว
ทั้งคู่เออ
อ๋อ <laughs> หลงมาก
อ่า
จริง อะไรนะคะ
พัฒนาการน้อง
ตอนนี้กำลังน่ารักมาก <laughs> เออหลายคนแบบฟังก็คงจะหมั่นไส้เนาะว่าแบบลูกเราอะเนาะเราเห็นก็คือน่ารักทุกวัน
ใคร spoil ลูกมากกว่ากันครับพี่แป้ง
อืมใคร spoil ลูกมากกว่ากันไม่ค่อย spoil นะคะเพราะว่าแบบ ไม่อยากให้ลูก spoil ส่วนมากจะเป็นพี่เลี้ยงที่ spoil
อ๋อ
<laughs> เราต้องสั่งห้ามเหรอ
คือจริงๆเอาพูดจริงๆเลยนะว่าทั้งชีวิตวันก่อนเปิดฟังเพลงรักอย่างเงี้ยเราก็แบบโอ๊ยทำไมอินกับเพลงรักเพลงนี้จังเลยแต่อุ้มลูกอยู่นะ
อืม อืม
เออคือก่อนหน้านี้อาจจะแบบตามหารักแท้รักแท้ของฉันอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอตอนนี้พอมีลูกเราก็แบบเออมันแค่นี้แหละ
อ่าอ่าอ่า เออมาเติมเต็มชีวิตของจริงเลย
happy ใช่
คนแรกมันดู happy ขนาดนี้คนที่สองต่อเลยไหมพี่แป้ง
คนที่สองต้องมาเลยไหมคะ
ไม่ได้ plan ค่ะเพราะว่าคนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะมีเออเพราะฉะนั้นก็คือแบบคือทุกอย่างมันเหมือนแบบเส้นทางมันกำหนดมาแบบนี้เพราะฉะนั้น
อ๋อยังไม่ได้ plan เออ
ค่ะ
ก็คิดว่าคนที่สองคือไม่ได้คิดว่าจะ plan ว่าจำเป็นจะต้องมี
ก็ให้เป็นธรรมชาติ
ให้เป็นธรรมชาติไปค่ะ
เป็นธรรมชาติ
ถ้ามาก็มาถ้าไม่มาก็โอเค
อืม
ค่ะ มัมม่า
อ่า
มัมม่า
ยิ่งทำให้หลงกว่าเดิม
หลงมากแต่ทุกวันตะโกนเรียกด้าด้า
อ่า
แนนนี่ชื่อดา
อ่า
ตะโกนเรียกแนนนี่ ใช่อะไรนะคะ
อ่ะอย่างนี้เรื่องสามีของ
เรื่องสามีของแต่ละคนอะไรแบบเนี้ย ตอนนี้หลาย ๆ คนก็จับตามองอะไร
สามีลู สามีแบบ นักธุรกิจแล้วเป็นที่จับตามองไงพี่แป้ง
แต่ หลายคู่หลายบ้านโดน
ก็ หมายถึงว่าให้
แล้ว
เอออะตรงๆมา
อ่ะอย่าง
มัน
เออ
พี่แป้งซีเรียสไหมแบบเรื่องแบบสามีแบบทำธุรกิจสีเทาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีสามี เอ อ
อืม
<laughs> เรากลัวไหมว่าข่าวจะโยงมาอะไรเงี้ยพี่แป้ง
ของแป้งแป้งไม่ มีที่ไม่รู้หรือเปล่า
<laughs>
<laughs> แต่เท่าที่รู้ว่าไม่มีเออ
เออ
คือพี่แป้งไม่ได้
อืม คือจริงๆเขาทำธุรกิจมานานนะคะแล้วก็ไม่ได้ทำอสังหาอย่างเดียวแล้วในอดีตก็คือก็ทำหลายอย่างแล้วเขาเป็นคนทำงานซึ่งก็มีทั้งประสบความสำเร็จและมีทั้งไม่ประสบความสำเร็จบ้างเพราะฉะนั้นแต่ว่าเท่าที่รู้มายังไม่มียุ่งเกี่ยวกับเว็บพนันนะ แล้วก็อีกอย่างก็คือคิดว่าสิงคโปร์ก็ไม่น่ามีทางเรื่องนี้ก็เลยคิดว่า ไม่มี
มันเป็นคำถามที่ชาวเน็ต
มีที่มาค่ะมีที่มา
ก็คือแบบว่าสบายใจได้ในส่วนหนึ่ง
สบายใจได้
ใช่ก็ เท่าที่รู้คือไม่มี <laughs> ตอนนี้ยังสบายใจอยู่ก็หวังว่าก็คิดว่าไม่มีค่ะ
จริงๆแป้งพอเห็นข่าวเราคิดไหมว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะต้องมาถึงเราแน่ๆ
เราได้เช็คของ
มันต้องถูกโยงแน่
เลยอะไร
เรามาเช็คของเราบ้างเลย
อะไรอย่างเงี้ย
ก็มันยังไม่เรายังไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรผิดสงสัยไม่ได้รู้สึกว่าโอ้โหรวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ยังใช้ชีวิต
ฉันยังต้องทำงานอยู่อะไรแบบนี้ใช่ไหม
ยังทำงานอยู่
แป้งค่ะกับการเปิดวาร์ปของสามีคือแป้งโอเคไหมคะ
อะไรคือเปิดวาร์ป
เปิดข้อมูล
อ๋อ
ที่มา
ก็เห็นก็เปิดกันอยู่ <laughs> จริงๆ จริงๆทุกคนมันก็มีประวัติกันทั้งนั้นแหละค่ะมันอยู่ที่ว่าแบบเราอยากจะเขียนถึงมันมากน้อยแค่ไหนก็ยังไงก็ถ้ามันเป็นข้อมูลที่ดีก็เปิดไปเถอะแต่ถ้ามันเป็นข้อมูลที่ไม่ดีซึ่งอย่างตัวแป้งอย่างเงี้ยเขาไปหาได้ใน Google ก็มีที่ไม่ดีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเราก็แบบจริงๆการเป็นเรามันก็ไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเปิดในข้อมูลที่ไม่ดี เราก็อาจจะต้องกลับไปทะเลาะกันนิดหน่อย <laughs> เพราะว่าบางอันก็คือไม่รู้ไง <laughs>
โอเคค่ะ
โอ เคค่ะขอบคุณค่ะ